รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้สำคัญมาก แฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลต้องดูเลยฮะ เรื่องนี้ต้องขยี้ คนไทยโดนเหยียดเรื่องของรูปร่างหน้าตา ซึ่งดราม่านี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเราทุกคน
โค้กไม่มีน้ำตาล สูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองยัง
Where are you from? I am from ปึ้งสวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พิรพลครับ วันนี้สำคัญมาก ต้องดูเลยฮะ แฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลคุณต้องดูเลยนะครับ เพราะตอนนี้เรื่องของผู้จัดการทีมที่ดังที่สุดในโลกเกี่ยวอะไรกับรูปรูปนี้ แล้ววันนี้พี่น้องครับแน่นอนฮะการแต่งตัวของผมมันสื่อถึงการใช้ชีวิตของผม มาวันนี้คนเอเชียต้องสามัคคี เพราะวันนี้ครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรของเอเชีย มีการพาดหัวซึ่งดังมากในประเทศไทยก็คือ เหมือนมีการโดนเหยียด คนไทยโดนเหยียดเรื่องของรูปร่างหน้าตา ซึ่งดราม่านี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเราทุกคน ดูให้ดีครับทั้งหมดจะเป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่เราควรจะเตะออกไปจากสมองและก็ปากมากที่สุดคืออะไร มันคือผลงานของพี่วสันต์สิทธิเขตครับ ที่ตอกย้ำว่าจริงๆคุณมาจากไหนคำตอบคุณไม่ควรจะเป็นว่ามาจากยุโรปจากอเมริกาจากเอเชีย จริงๆคุณควรจะบอกคุณมาจากโลกเดียวกัน เราเป็นประชากรของโลกเดียวกัน เราเป็นคนเหมือนกัน ไม่เช่นนั้นทุกวันก็มีแต่เรื่องที่ฟังแล้ว หัวใจสุดผุพัง คนดูบอลส่วนใหญ่เนี่ยรู้จักบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรป ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้ว ที่เอาแชมป์แล้วก็รองแชมป์จากยุโรปครับ บาร์เซโลนาจากสเปน ยูเวนตุสจากอิตาเลีย บาเยิร์นแมนซิ ปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งในเอเชียเราครับ ก็มี เอ เอฟ ซี Champions League นะฮะ บอลชิงแชมป์สโมแห่งเอเชีย ก็ใครทะลุถึงแชมป์นี่ก็มีโอกาสได้เงินรางวัลมากกว่า ห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์หรือว่าเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท ผลงานดีสุดของทีมในไทยก็คือทีมธนาคารกสิกรไทยครับ ที่เคยจัดไปคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกได้ สอง ครั้ง ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ความสำเร็จของทีมไทยนี่ถ้าเทียบเป็นบอลยุโรปนี่ก็ประมาณ ยูเวนตุส เชลซี ปอร์โต
Champagne.
แต่น่าเสียดายนะครับ ทีมก็ยุบไปแล้วในปี สองพัน หรือว่า ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว ทีมใกล้ตัวผม บี ซี เทโร ก็เคยได้รองแชมป์เมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งปีนี้ความหวังสูงสุดของไทย บี จี ปทุมสุดยอดจริงๆครับ เข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเรียบร้อยนะครับ โดยจะนัดเจอกับคิดฉีแชมป์จากฮ่องกงนะฮะ ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก่อน บี จี จะทะลุเข้ามาสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมีดราม่าครับ คือมีนักเตะชื่อว่ารอยสตัน กริฟฟิธส์ของทีมเมลเบิร์นซิตี้จากออสเตรเลียครับ คงจะหงุดหงิดนะครับ เพราะว่าแชมป์ลีกออสเตรเลียตกรอบแบ่งกลุ่ม แต่ทีมแชมป์จากไทยนี่กลับเข้าสู่รอบต่อไปก็ได้แสดงพฤติกรรมเหยียดความสูงของนักเตะไทย เหยียดทางด้านของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ ก็ไม่ได้เตี้ยนะฮะ วรชิตนี่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนเท่าเมสซี่ แล้วก็สารัชอยู่เย็นที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซน คือท่าของรอยสตันนี่ก็คืออ่ะใครพูดว่ามองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรประมาณนั้น ก็งานนี้ก็เละเลยนะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเวลามีใครมาโจมตีเนี่ยเรามีความสามัคคีสูงมากก็เข้าไปถล่มนะฮะในเพจของเมลเบิร์นซิตี้แล้วก็ส่งผลกับหลายเรื่องเลยครับ บางคนนี่ถึงขนาดเลิกซื้อเนื้อเลิกซื้อไวน์จากออสเตรเลียเลยนะฮะ แล้วก็ต่อให้จะมีการออกมาขอโทษเนี่ยมันส่งผลไปแล้วครับ คือนักเตะไทยหรือว่าเอเชียที่เก่งๆที่ลีกจิงโจ้สนใจเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วก็คงไม่มีใครอยากไป ไปแล้วอาจจะเสี่ยงโดนเหยียดเชื้อชาติ แล้วก็สรีระทางร่างกาย พี่น้องครับ มองอย่างเป็นกลางและเป็นธรรมเนี่ยคือทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราสามารถนำมันมาเป็นบทเรียนได้เนี่ยนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เราหยุดดราม่าในโลกนี้ไม่ได้ แต่เราสามารถเอาดราม่าเพื่อมาพัฒนาให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น อันนี้ทำได้ มีอยู่สี่ข้อครับหนึ่งฮะทีมจ่าฝูงออสเตรเลียเนี่ยซึ่งแหมชื่อชั้นออสซี่ไปบอลโลก สุดท้ายทีมจ่าฝูงออสเตรเลีย สู้ทีมรองแชมป์ไทยลีก บี จี ปทุมไม่ได้ครับ สอง สามสิ่งต้องห้ามที่คุณห้ามหลุดออกจากปากเลยนะ ก็คือเรื่องสีผิว เรื่องหน้าตา เรื่องส่วนสูง คุณพูดสามเรื่องนี้มันคือเหยียดหมด แต่มนุษย์เนี่ยมันดันไปจัดอันดับกันเองไง ว่าสีผิวเนี่ยใครเล่นเรื่องนี้ถือว่าแย่มาก ถูกไหมฮะ ตาตีเนี่ย อันนี้ก็เริ่มรุนแรง ตอนนักบอลโคลัมเบียทำท่านี้ใส่นักบอลเกาหลีนี่ก็ดราม่า ตอนที่นักวอลเลย์สาวจากเซอร์เบียทำท่าตาตีใส่สาวไทย ใส่สาวเอเชียหลายครั้ง ผมเคยขยี้เรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโทษนักกีฬาได้ แต่ที่ควรโทษมากกว่า ก็คือคนจัดการแข่งขัน ถ้าคนจัดการแข่งขันไม่ลงโทษอย่างเด็ดขาด ก็หมายความว่าลึกๆคนมีอำนาจก็เหยียดเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องความสูงอันนี้อาจจะเป็นสิ่งใหม่ครับ คือโรนัลโดตอนที่อยู่ที่อิตาลีเนี่ยก็เคยทำท่านี้ เขาจะทำท่าประมาณคุณมาด่าผมมากไอ้เตี้ยเอ้ย โอ้ย อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าต่างชาติเนี่ยเขาก็จะมีกฎคล้ายกับคนไทย คือเวลาฝรั่งด่าฝรั่งว่าเตี้ยเนี่ย มันก็ไม่รุนแรง คือสุดท้ายแล้วลึกๆเนี่ยเราต่างมีอคติในใจของเราทั้งนั้น ฉะนั้นตอนที่โดไปบอกคู่แข่งว่าไอ้เตี้ยเนี่ย มันไม่รุนแรงเท่ากับด่าว่าไอ้ตี ถ้าคุณโรนัลโดดันไปพูดถึงเรื่องตาตีขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่แรงกว่านี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หลายคนที่เชื่อในความเท่าเทียมของความเป็นมนุษย์เนี่ย ก็บอกคุณไม่ควรจะไปบอกหรอก คุณเป็นเอเชีย คุณเป็นยุโรป คุณเป็นคน คุณเป็นประชากรของโลกเหมือนกัน แค่นี้ก็จบแล้ว แล้วเรื่องส่วนสูง เรื่องหน้าอก จริงๆนะฮะ ไปบอกคนนี้แบน คนนี้ตุ้ม อันนี้ก็ไม่ได้ต่างกับตาโตหรือว่าตาเล็ก แต่มนุษย์ไง มนุษย์เราดัน ดันไปตั้งกฎ ซึ่งสองมาตรฐานถูกไหมฮะ คุณบอกหน้าอกเล็กหน้าอกใหญ่ ไม่รุนแรงเท่าตาตีหรือตาโต แต่จริงๆแล้วเรื่องส่วนสูงหน้าอกตาเตอทั้งหมดก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรนำมาล้อ ไม่ควรนำมาใช้เป็นปมด้อย แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญก็คืออย่าเหมารวมนะครับ ชาวออสเตรเลียนก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่เหยียดความสูง ทุกคน สาม อย่าสองมาตรฐานครับ อันนี้สำคัญที่สุดนะ คนผิวเข้มเนี่ย ส่วนตัวผมก็จะระมัดระวังคำพูด คำว่า ผิวดำ กับเข้ม ผมว่าเข้มซอฟต์กว่า คนผิวเข้มถ้าเรียกคนผิวเข้มเอง โดยใช้คำ สองพยางค์ซึ่งผมไม่อยากจะพูดนะครับ ขึ้น เริ่มต้นด้วยตัว N แล้วก็จบท้ายด้วยตัว R อืมเนี่ยนะฮะ ถ้าเขาเรียกกันเองเนี่ยเขารับกันได้ แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่คนผิวเข้มเรียกนี่เอากันตายเลยนะครับ ฉะนั้นเหมือนกันครับ ถ้าในไทยลีกนักบอลไทยมีเรื่องกันและด่ากันว่าไอ้เตี้ย ไอ้โย่ง ไอ้ล่ำ ซึ่งทั้งหมดมันก็เป็นการเอาสรีระมาล่อกันเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาครับ ฉะนั้นถ้าคุณต้องการจะตัดทุกปัญหาก็ต้องเริ่มที่ตัวเรา อย่าเอาสรีระ คนอื่นมาล้อ ถูกผิดก็ล่อกันตามกฎหมาย อย่าชกใต้เข็มขัด เพราะสุดท้ายคนไทยเองเนี่ยแหละ ก็มีเหมือนกัน เราก็เหยียดเหมือนกัน เราก็ไปแซวสำเนียงเวลาชาติเพื่อนบ้านพูดไทยไม่ชัด เรามีการแซวขนาดหน้าอกผู้หญิงว่าคนนี้แบนคนนี้ไข่ดาวคนนี้ตุ้ม เรามีการแซวเรื่องส่วนสูง แต่เราส่วนใหญ่เราก็ยังเฉยๆ แต่สมมุติถ้าต่างชาติ มาพูดเรื่องขนาดของหน้าอกว่าผู้หญิงไทยอาจจะไม่มีหน้าอกใหญ่เท่าเมืองนอกผมก็เชื่อว่าเป็นประเด็น แต่ถ้าคนไทยเล่นกันเอง ผมก็เชื่อว่าไม่เป็นประเด็น ดังนั้นขอฝากคนรุ่นใหม่เปิดใจกว้างครับว่า สิ่งที่ผิดยังไงก็ผิดต่อให้ทุกคนทำถ้าเราไม่เปิดใจและแก้ไขกันอย่างจริงจัง เดี๋ยวก็มีอีกครับ และสี่อันนี้สุดท้ายสำคัญสุดคือบทเรียนจากซีรีส์เกาหลีฮะ เราต้องรักและก็ส่งเสริมกันมากขึ้น หนึ่งในเหตุผลที่คนตะวันตกเนี่ยดูพวกเขาสูงส่งกว่าพวกเราเนี่ย ก็เพราะพวกเรานี่แหละครับ มีคนเอเชียไม่น้อยที่ประสบความสำเร็จ เราก็ต้องดื่มไวน์นอก เราก็ต้องซื้อรถจากเมืองนอก เราก็ต้องแต่งตัวด้วยแบรนด์นอก เราต้องบินไปดูกีฬาเมืองนอก นั่นคือเหตุผลที่จีนมองขาดเลยครับว่าเฮ้ย เราซื้อของคุณเยอะแต่คุณไม่ได้ให้เกียรติพวกอัวนี่หว่าอัวให้เงินลื้อเพื่อซื้อของ แต่ลื้อดันมาดูถูกอัวแต่อยากได้เงินอัวอย่างนี้คนจ่ายเงินไล่เข้ามาดูถูกก็โง่ดิ ฉะนั้นคุณดูการแก้เกมของจีนกับเกาหลีที่ปัญหาเขารู้มาอยู่แล้ว แต่เขาแก้ดูวงการเกาหลีครับ ผมดูซีรีส์หลายเรื่อง เขาขับรถเกาหลี เขากินอาหารเกาหลี เขาใส่แฟชั่นเกาหลี ส่วนจีนนี่เอาเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับว่า การใช้เทคโนโลยีเช่นมือถือ หรือคอมพิวเตอร์ต่างชาติ นอกจากจะเอาเงินออกนอกประเทศแล้ว นอกจากฝรั่งอาจจะดูถูกว่าพวกคุณไม่มีปัญญาสร้างอะไรที่สร้างสรรค์ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับ อาจโดนแฮ็กข้อมูล ดังนั้นในอนาคตอันใกล้เนี่ย จีนจะโละคอมพิวเตอร์ของฝรั่งมากกว่า ห้าสิบ ล้านเครื่องและใช้คอมจากจีนให้หมด นี่คือเหตุผลครับ ที่วันนี้ตัวผมเองจะมุ่งใช้แต่แบรนด์ไทย หรือถ้าเกิดแบรนด์ไทยอาจจะไม่โดนใจก็ใช้ในเอเชียนี่แหละครับ ดังนั้นหากใครมี Product อะไรที่ดีๆ ติดต่อมา เพราะแชมป์เชียร์ไทย แชมป์
จัดไป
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 โอเค